สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับสิ่งที่ควรรู้สำหรับการ craft หรือผลิตไอเทมและอุปกรณ์ต่างๆนะครับก่อนที่จะไปรับฟังข้อมูลหรือเทคนิคดีๆจากทางช่องของเรานะครับผมขอฝากร้านเติมเกมเจน้ำการค้าไว้ด้วยนะครับ
เพื่อนๆ คนไหนที่กำลังมองหาแอปพลิเคชันสำหรับบอทเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่เนี่ย ผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันบอทเกมคุณภาพดีราคาถูก เพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นเอง นอกจากบอทยังสามารถเอาไปล่าบอสหรือเล่นกิจกรรมรายวันได้อีกด้วย การันตีคุณภาพเกินราคาแน่นอนนะครับ เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยสามารถกดที่ลิงก์ใต้ description เพื่อขอรับส่วนลด ยี่สิบ บาทได้ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ย ผมแนะนำเป็นระดับ จี วี พี ขึ้นไป บอทได้ทั้งวันทั้งคืนไม่มีสะดุด หมดปัญหาโทรศัพท์ร้อนเปลืองค่าไฟ UgPhone สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Windows Android แล้วก็ iOS เลย อย่าลืมกดรับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันด้วยนะครับผม
สำหรับเรื่องการ craft วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการ craft แบบประหยัดวัสดุที่ใช้ในการ craft นะครับเพื่อทำให้เราปั๊มเลเวลแท่น craft ได้ไวมากขึ้นนะครับผมสำหรับการ craft เทคนิคเสริมนะครับหรือว่าเจียระไนเนี่ยนะครับสองอย่างนี้นะครับจะไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับผมก็ให้ผลิตตามวัสดุที่เรามีได้เลยนะครับผมเรามีอันไหนเราก็ผลิตแบบนั้นได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันจะใช้วัสดุต่างกันนะครับผมแต่ในหัวข้อช่างตีเหล็กงานหนังเย็บปักแล้วก็เล่นแร่แปรธาตุเนี่ยมันจะมีเทคนิคในการ craft แบบประหยัดวัสดุแล้วก็ทำให้เราปั๊มเลเวลแท่น craft ได้ไวมากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เล่นแร่แปรธาตุกันก่อนนะครับสำหรับหัวข้อเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยผมแนะนำให้ปั๊มเลเวลแท่น craft ตรงนี้นะครับผมแบบ ไม่ต้องใช้ตรงพวกทำอาหารอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยพวก potion เสริมแกร่งอะไรพวกเนี้ยมันจะเปลืองทรัพยากรนะครับซึ่งมันใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมถ้าเกิดใครจะปั๊มในแท่น craft ตรงเล่นแร่แปรธาตุตรงนี้ผมแนะนำเป็นในหัวข้อ potion นะครับผมเพราะว่าเราจะใช้แค่ยานะครับกับน้ำบริสุทธิ์นะครับในการปั๊มซึ่งมันจะประหยัดมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถทำให้เราปั๊มเลเวลได้ไวมากขึ้นด้วยนะครับต่อไปเรามาดูในหัวข้อช่างตีเหล็กนะครับผมหัวข้อช่างตีเหล็กเนี่ยให้เรากดเข้ามาดูตรงอาวุธก่อนนะครับผมวิธีการสมมุติเราเริ่มตรงที่แท่น craft เลเวลหนึ่งใช่ไหมครับทุกคนดูตรงนี้ครับสังเกตดูที่อาวุธดาบนะครับชิ้นแรกเลเวลหนึ่งที่เราจะใช้ในการปั๊มเนี่ยนะครับมันจะใช้เส้นทองแดงนะครับทองแดงเส้นอยู่ที่สี่อันนะครับต่อการผลิตหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หินจุดไฟสี่อันนะครับต่อการผลิตหนึ่งครั้งแล้วก็ยาทำลายเกรดล่างใช่ไหมครับทีนี้การที่มันปั๊มแล้วมันได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยทุกคนมันก็ได้ อี เอ็กซ์ พี พอๆกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันปั๊มนะครับมันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี อยู่ที่หนึ่งนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงหัวข้อรองเท้าบูทนะครับแล้วก็ถุงมือนะครับแล้วก็เสื้อเกราะตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเสื้อเกราะมันจะใช้อยู่สองนะครับเสื้อเกราะจะใช้อยู่สองเราปั๊มไปนะครับเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ได้ที่ หนึ่งเท่ากันนะครับทีนี้เรามาดูตรงถุงมือนะครับถุงมือกับทองแดงเส้นเนี่ยนะครับมันจะใช้การอ่ามันจะใช้วัตถุดิบอยู่แค่อย่างละหนึ่งเท่านั้นเองซึ่งมันจะประหยัดกว่าการทำผลิตอาวุธมากเห็นไหมครับผลิตอาวุธใช้ถึงสี่ชิ้นนะครับแล้วก็ รองเท้าบูทเนี่ยกับถุงมือเนี่ยนะครับเสื้อเกราะจะอยู่ที่สองถูกไหมถุงมือกับรองเท้าบูทจะใช้อยู่อย่างละหนึ่งชิ้นนะครับเพราะฉะนั้นลองปั๊มดูนะครับผมจะได้ อี เอ็กซ์ พี อยู่ที่หนึ่งเท่ากันเพราะฉะนั้นในการปั๊มเนี่ยนะครับในการปั๊มรีเวลสำหรับแท่นครับช่างตีเหล็กนะครับผมแนะนำนะครับถ้าเกิดใครจะปั๊มรีเวลเนี่ยนะครับให้มาปั๊มตรงรองเท้าบูทกับถุงมือนะครับผมผมยังไม่แนะนำให้ปั๊มตรงอาวุธกับเสื้อเกราะนะครับซึ่งมันจะเปลืองมากๆนะครับถ้าเกิดเรามีรีเวลถึงสมมุติเราจะผลิตอาวุธรีเวลอ่าประมาณเจ็ดสิบหรือว่าหกสิบขึ้นไปเนี่ยนะครับสมมติเป็นหกสิบหกใช่ไหมเราค่อยมากดสร้างตรงนี้เอานะครับอ่าเราค่อยมากดสร้างตรงนี้เอานะครับส่วนการปั๊มก็ให้ปั๊มที่รองเท้าบูทกับถุงมือจะประหยัดไอเทมมากกว่านะครับจะประหยัดไอเทมมากกว่าแล้วจะทำให้เราปั๊มเลเวลได้ไวมากขึ้นนะครับทีนี้เรามาดูอ่าเทคนิคอ่าไม่ใช่ อาชีพบางอาชีพยกตัวอย่างเช่นอ่าอาชีพนักดาบดาบคู่นะครับดาบคู่อ่าอย่างอาชีพที่ผมเล่นอยู่เนี่ยดาบคู่ใช่ไหมครับเวลาที่เรากดคำว่าอาชีพของฉันเนี่ยนะครับมันจะไม่มีของที่เราผลิตสามารถผลิตได้นะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจนะครับอ่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคือมันไม่มี ที่ให้ craft สำหรับอาอาชีพดาบสองมือนะครับผมงานหนังก็ไม่มีเหมือนกันนะครับเนี่ยงานหนังก็ไม่มีเหมือนกันถ้าเรากดคำว่าอาชีพของฉันเนี่ยนะครับเย็บปักก็ไม่มีเหมือนกันนะครับทีนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราจะ craft เนี่ยแนะนำให้กดคำว่าทั้งหมดไปเลยเดี๋ยวมันจะขึ้นมานะครับผมเพียงแต่ว่ามันจะไม่สามารถใช้ได้นะครับอ่ามันจะไม่สามารถใส่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องรอการแก้ไขหรือว่ามันเป็นบั๊กหรือยังไงก็เอาไว้รอกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่านะครับอาชีพดาบคู่นะครับมันไม่มีให้ผลิตนะครับผมก็อันนี้เราใช้แค่ปั๊มเฉยๆนะครับเราใช้แค่ปั๊มเลเวลเฉยๆแต่มันจะไม่สามารถใส่ได้เท่านั้นเองนะครับผมส่วนถ้าเราจะหาอุปกรณ์สวมใส่พวกเสื้อเกราะถุงมือรองเท้าบูทเนี่ยก็ไปหาจากการ drop เอาก็ได้นะครับผมหรือว่าการซื้อจากในตลาดการ drop ก็หาได้จาก dungeon item ตรงนี้นะครับลงไปฟาร์มเดี๋ยวก็ drop มานะครับผมอ่าแล้วมันก็จะมีดาวให้เรามาสุ่มด้วยนะครับหรือไม่งั้นก็เข้าไปซื้อในตลาดกลางก่อนก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับว่าตรงนี้ทำไมมันถึงไม่มีขึ้นนะครับก็มันยังไม่มีสูตรที่ผลิตได้นะครับแล้วมันก็ยังไม่มีอะไรให้เราใส่เลยนะครับตอนนี้จากช่างตีเหล็กนะครับก็ต่อเนื่องด้วยงานเครื่องหนังนะครับก็เหมือนกันนะครับผมถ้าเราผลิตเข็มขัดเนี่ยมันก็จะใช้หนังหยาบอยู่ที่สามชิ้นนะครับแล้วก็อันนี้หนึ่งชิ้นนะครับกาวเหนียวของออกนะครับแล้วก็เชือกหนังเกรดล่างอยู่ที่หนึ่งชิ้นนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเสื้อเกราะก็จะเป็นสองชิ้นนะครับผมแล้วก็ถุงมือกับรองเท้าบูทนะครับจะเป็นหนึ่งชิ้นแนะนำให้มาปั๊มที่รองเท้าบูทกับถุงมือนะครับผมแล้วก็ต่อด้วยอีกเย็บปักนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับผมรองเท้าบูทเนี่ยนะครับจะใช้อยู่ที่หนึ่งชิ้นนะครับถุงมือหนึ่งชิ้นนะครับเสื้อคลุมสองชิ้นนะครับแนะนำให้ปั๊มที่ถุงมือกับรองเท้าบูทนะครับเสริมอีกนิดนึงนะครับสำหรับเครื่องหมายนะครับที่มันขึ้นเครื่องหมายตกใจเนี่ยนะครับมันหมายความว่าเวลาเรา craft เนี่ยนะครับผมเราจะไม่ได้รับ อี เอ็กซ์ พี แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับยกตัวอย่างเทคนิคเสริมของผมเนี่ยนะครับแท่น craft อยู่ที่เลเวลสี่นะครับในการที่ผมจะ craft แล้วจะได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยนะครับเราต้องมา craft ขั้นสามกับเทคนิคขั้นสี่นะครับผม เพราะฉะนั้นการ craft ขั้น สอง กับขั้นหนึ่งเนี่ยจะไม่ได้ EXP นะครับก็คือเครื่องหมายตรงนี้มันก็จะบอกว่าเราจะไม่ได้ EXP เมื่อเรา craft แล้วนะครับก็คือเครื่องหมายตกใจเนี่ยมันจะบ่งบอกว่าเราจะ craft แล้วเราจะไม่ได้ EXP เท่านั้นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับเทคนิคดีๆนะครับเดี๋ยวผมมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับและก็เทคนิคอื่นๆอีกนะครับผมก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมให้ได้รับทราบกันอีกนะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อแบ่งปันความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านอื่นๆหรือว่าผู้เล่นท่านอื่นด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ See you again next time เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเช้าเช้า